อยู่ผมจ่านกเช่นเคยนะพอดีวันนี้นะครับก็ หลังจากที่เราคัด แมงคามหรือด้วงกว่างของเรานะครับ <coughs> ผมก็เลยว่าจะมาผสมพันธุ์นะครับตอนนี้ผมได้เตรียมไว้ แล้วนะครับว่าจะลอง ใช้ตัวไหนผสมบ้างนะครับก็ อันนี้เป็นด้วงกว่างของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เขาก็ ไม่ยาวมากเท่าไหร่ครับก็คือ ก็ถือว่า ขนาดกลางๆนะครับ ขนาดกลางๆไม่ถือว่าใหญ่มากและถือไม่ถือว่าเล็กมากนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมลองต่อถ่ายดูนะครับ ด้วงกว่างตัวผู้ที่เราคัดไว้นะครับก็จะมี อ่าตัวนี้นะครับก็ถือว่า เขานะครับสวยไหมครับก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็ ตัวข้างบน อ่าตัวนั้นเป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งได้มานะครับตอนที่ผมไปกวาด หลังบ้าน นะครับ น้องเพิ่งจับมาให้นะครับ ตอนแรกว่าจะใช้อ่าทั้งตัวผู้ทั้งหมด นะครับ สี่ตัว แต่ตอนนี้ตัวผู้อีกตัวหนึ่งเหมือนจะ ไม่สนเรานะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเอาตัวเมียที่ผมเตรียมไว้นะครับตัวเมียมีทั้งหมดห้าตัวเมื่อกี้เขาก็ได้มา ตัวผู้กับตัวเมียนะครับแต่ว่า ตัวเมียตัวนั้นขาเขาติด ยางพารานะครับเหมือนเขาขาเขาติดยางพาราเหมือนเขาไปตกกระเปาะยางพารามานะครับแล้วขาเขาติดยางครับ ก็เลยว่า จะไม่ใช้นะครับจะใช้ ตัวเมียที่เรามีนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนี่ครับตัวเมียที่เรามีนะครับก็ตัวผู้ของเราก็จะออกสีแดงๆหน่อยนะครับ นะครับ ดูตัวผู้ของเราว่าจะทำไงครับ เพราะว่าตัวเมียตอนแรกเขาจะร้องนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ร้องนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายมือเดียว น่าจะยากอยู่นะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้กันนะครับ นะครับ ตัวเมียเขาก็จะมุดลงแต่ดินอย่างเดียวเลยนะครับเขา ตัวผู้เขาก็ไม่สนใจนะครับ ลองใส่ตัวนี้บ้างครับให้เขาได้กินตัวเมียนะครับ ถ้าเกิดเขาได้กินตัวเมียเขาน่าจะผสมอยู่นะครับเดี๋ยว ผมลอง ออกไว้ข้างนอกก่อนไม่ให้ตัวเมียมุดดินครับ นะครับเขาเห็นแล้วครับ เขาเดินหนีนะครับ อันนี้เอามาปอกอ้อย นะครับเขาเดินหนีนะครับเขาหลบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวเมียก็ได้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนที่อยู่กับผมตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ไม่ได้ทับนะครับ ลองให้ เขาขี่ดูครับเขาจะทับไหมครับ กระตุ้นตัวเมียเขาร้องไหมครับ ไม่ครับตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ไม่ร้องนะครับ ถ้าเกิดตัวเมียไม่ร้องเขาก็ไม่ทับนะครับ แยกไว้ก่อน เราเปลี่ยนตัวเมียดูนะครับ ก็ถ้าเกิดมันเขาทับกันนะครับ ผมก็จะเก็บ ลูกชุดนี้ไว้เลยนะครับ ก็คือ เป็นสายของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วผมก็จะไปหา ด้วงสายต่างๆ มาเพาะลองเลี้ยงเพาะไว้ดูเล่นนะครับ ว่า ลักษณะของแต่ละสายนะครับเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมถ่ายดูไหมครับ ตอนนี้ด้วงของเราก็ได้ผสม พันธุ์ กันแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ ก็เชือกดำที่ เป็นพ่อพันธุ์ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ก็ได้ผสมพันธุ์ไปแล้วตอนนี้ตัวข้างบนเห็น นะครับ ครับ เดี๋ยวเขาผสมกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตัวเมียเขาก็จะมุดลงดินเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ ก็เขาก็สวยพอสมควรนะครับ ก็จะมีถ้าถ้าเกิดเป็นเชือกดำ เขาก็จะสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเชือก ขาว ก็จะเป็นตัวคัดหลังๆครับ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนครับ เดี๋ยวกลัว เขาจะมุดลงดินไปก่อนนะครับ เราเกาะไว้ที่อ้อยแล้วกัน นี่ครับ เขาพาตัวผู้เดินนะครับ เขาพาตัวผู้เดินนะครับ ตอนนี้เขานิ่งแล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้ผสมไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เขาก็น่าจะปล่อยกัน ก็เดี๋ยวเราไปรอดู คู่ต่อไปนะครับ นี่ตัวที่สองของเราครับ ไปดูเขาจะขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวว่าเขาจะไม่ขึ้นกันแน่นะครับ ตอนนี้ตัวเมียหันหลัง เขากำลังดมดมดมอยู่นะครับ ว่ายังไง นะครับ ส่วนมากเขาจะ ไม่ค่อย ตามนะครับ เหมือนพวกเขาสั้น แต่พวกเขาสั้นนี่เขาจะมีความคึกมากเลยนะครับ คือใส่ตัวเมียไปปุ๊บแป๊บเดียวเขาก็ผสมนะครับ แต่พวกนี้เขาจะใช้เวลา หน่อยนะครับ กว่าเขาจะกว่าเขาจะผสมกันได้ เห็นไหมครับ เขาจะผสมกันได้ อันนี้เดินหนีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวเมียดูไหมครับ หรือว่า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ เราก็จะรู้ด้วยนะว่า อันนี้ ตัวเมียตัวนี้กับตัวผู้ตัวนี้สีเขาใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวเมียดูนะครับ ครับตอนแรกผมก็จะเปลี่ยนตัวเมียครับ อันนี้ผมลอง อ่า ให้เขาโดนน้ำโดนอะไรบ้างนะครับ เขาเริ่มมีการเดินตามตัวเมียนะครับ แต่ว่าเดินไปได้สักพักเขาก็หยุดนะครับ แต่จะลองไล่ดู นะครับ ผมเปลี่ยนตัวเมียใหม่นะครับ พอเปลี่ยนตัวเมียใหม่ปุ๊บ เขารีบเลยนะครับ เขารีบขึ้นล็อกตัวเมียครับ แล้วก็ตัวเมียตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่าตัว เมื่อสักครู่ด้วยครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ผสมเข้าไปแล้วครับสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเมียเรายังเหลืออีกสาม ตัวผู้เราก็ยังเหลืออีกนะครับ เดี๋ยว ก็ จะ วัดหาตัวผู้ที่เท่าๆกับตัวเมียนะครับ แล้วก็ เขาพอใช้ได้ใช้ได้หน่อยนะครับ มาผสมครับ ในนี้เหลือตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ในแก้วมีสองตัว นี่ครับ ตัวนี้เขาก็ทับ กำลังจะทับกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ยอมทับนะครับกำลังดมอยู่นะครับ แต่ว่าล็อกตัวเมียแล้วนะครับ มันจะอายหรือเปล่า นะครับ กระตุ้นนะครับนี่ครับกระตุ้นให้ ให้เขาผสมตัวเมียนะครับ ผสมแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ได้ผสมไปแล้วสองแม่นะครับ คือตัวเมียนะครับเขาจะ เก็บน้ำเชื้อตัวผู้เฉพาะตัวแรกที่ทับเท่านั้นนะครับ ก็ เป็นด้วงเอ่อเป็นตัวเมียพวกนี้นะครับ ก็คือผมไม่บิน บินมาเกาะที่หลอดไฟครับ ผมก็เลยจับ จับเขานะครับ จับเขาขังไว้นะครับ เฉพาะตัวเมียนะครับ ไม่ได้อยู่กับตัวผู้ตัวอื่นนะครับ ก็ น่าจะได้เชื้อของตัวผู้ที่เรามีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าถ้าเกิดอ่าเป็น ด้วงป่านะครับ ก็ถ้าเกิด เกิดมาหลายวันแล้วก็อาจจะโดนตัวผู้ทับ ทับเสร็จก็อาจจะมุดลงดินนะครับ แต่พวกนี้ ยังครับยังคือว่าขึ้นมาปั๊บผม ได้จับเขาใส่แก้วขังไว้ ตั้งหากเลยนะครับ แล้วก็รอตัวผู้ที่เราจะคัดใช้ทำนะครับ แต่อาจจะเป็นไปได้ยะอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ครับว่า เขาไม่ผสมมาแล้วก็อาจจะผสมมาตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็ผสม ได้แล้วสองคู่นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ถึงสี่คู่หรือเปล่านะครับ พอเขาได้ทับตัวเมียนะครับพอเขาได้ทับตัวเมียเห็นไหมเขากางเขาสวยมากนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ตอนแรกว่าจะถ่ายดู จนกว่าจะครบทุกตัวนะครับ ก็น่าจะ คลิปน่าจะยาวนะครับ ผมอาจจะแกะเชือกเดี๋ยวผมสักพักผมก็จะแกะเชือกนะครับ ที่เขาเขานะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในนี้เลย ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ ปิดไว้เลยนะครับ ก็เราเรามารอเลี้ยงด้วงถังนี้นะครับ เอานะครับ ก็เอาไว้เป็นที่เหลือนะครับ ผมอาจจะ ไม่ได้ มาไม่ได้เก็บนะครับ ก็คือ เพาะแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ น่าจะพอเขาทับเสร็จปุ๊บผมอาจจะปล่อยตัวเมีย บินไปเองเลยนะครับ ก็คือ น่าจะถ้าเกิดปีหน้าหรืออะไรรอบหน้าก็น่าจะได้เขา สวยๆนะครับ มามาไว้ดูนะครับ มาไว้ชมกันนะครับ รอบนี้ก็ น่าจะ อ่าเพราะว่าช่วงรอบนี้ได้เขาสั้นมาเยอะนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เขายาว อ่าเพราะเขาทับอย่างนี้นะครับ กว่าเขาจะทับกันเสร็จนะครับ ก็กินเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ ก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว คลิปมันจะยาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำ อ่าอีกตัวหนึ่ง ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูว่าเขาจะทับหรือไม่ทับนะครับ คู่ของเราตัวนี้ก็ไวนะครับ ก็ พอตัวเมียเดินเข้าหาปุ๊บดมๆแล้วก็ นี่เลยนะครับ เขาก็ขึ้นขี่เลยนะครับ ก็ได้สามคู่แล้วนะครับ เหลืออีกสองนะครับ แต่ว่าตัวเมีย ตัวหลังนี้ตัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเมียตัวเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าจะทับได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวเมียตัวใหญ่นะครับเขา ที่ได้มารอบแรกเขาได้ไอ้นี่ไปแล้วนะครับเขาได้ ผสมไปแล้วนะครับ ก็ได้ปล่อยไปบ้างแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นการขยายพันธุ์นะครับ ก็ทับได้นะครับ ก็ได้สามตัวนะครับ ก็น่าจะ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ หลังจากนี้นะผมก็จะเปลี่ยน แมปใหม่นะครับ ก็ ก็คือ มันต้องใช้แมปเลี้ยงอนุบาล ไข่แล้วก็อนุบาล ตัวอ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งแมปมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะไว้เลี้ยง หนอนด้วงของเรานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Just run away with me tonight.